สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเบียร์แล้วก็ 59 ออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวรถเก๋งค่าย Honda กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เป็น Honda City เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัว V Plus นะครับ ตัวนี้ปี 2017 นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวครับ และที่สำคัญครับ ราคาขายถูกมากครับสำหรับคันนี้ครับ ใครอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรับชมได้ที่ท้ายคลิปนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรีวิวครับ รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เบียร์เอารถสวยๆ รถดีๆ แล้วก็คุณภาพเกรด A บวกบวกบวกอย่างนี้มาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยฮะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้าของตัว Honda City คันนี้นะครับ ตัวนี้ด้านหน้ากระจังหน้าออกแบบมาเป็นโครเมียมนะฮะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้ Honda ให้ครับ แล้วก็ตัดกับสีดำ two-tone แบบนี้นะฮะ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ multi-reflector นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ดีไซน์ภายหน้านะครับ ตัวนี้ออกแบบมามีไฟ Daytime Running Light ให้เป็น LED ด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานนะฮะ ระบบช่วงล่างคันนี้เป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับ แล้วก็มีระบบเบรกเป็น ABS พร้อมด้วยระบบกระจายแรงเบรก EBD ใส่ในเรื่องของระบบควบคุมการทรงตัว VSC เข้ามาให้ด้วย รวมไปถึงระบบออกตัวบนทางลาดชันก็มีนะฮะสำหรับคันนี้ครับ ในส่วนของตัวแม็กครับเป็น two-tone ครับปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 15 นะฮะเบอร์ยางอยู่ที่ 175/65 R15 นะฮะสำหรับคันนี้ ยางครับปี 2019 สัปดาห์ที่ 26 ยังใช้งานได้อีกนานนะฮะดอกยางยังลึกๆนะครับตัวนี้ยังนิ่มๆอยู่นะฮะสำหรับในส่วนของตัวยางครับ กระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถฮะด้านล่างตัดสีดำ two-tone มาให้ครับในส่วนของตัว มือเปิดประตูฮะตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีปุ่ม Smart Keyless มาให้ด้วยนะครับกระจกเดิมๆทุกบานนะฮะตัวนี้มีสติกเกอร์มอก.แล้วก็โลโก้ Honda อยู่ครบครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะฮะในส่วนของตัวกระจกของเขาครับ มาดูโครงสร้างหลักกันนะฮะในส่วนของตัวประตูนะครับ ตัวนี้โครงสร้างยังเดิมๆทุกอย่างนะฮะรอยเมสอาร์คตรงนี้ยังอยู่ครบทุกจุดครับ ตัวนี้รถยังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดแต่อย่างใดนะครับสภาพยังใหม่ขนาดนี้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถเดิมๆนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ ฝั่งประตูด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างฮะ ในส่วนของตัวแผงประตูด้านหน้านะคะเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คนะครับตัวนี้ยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบทุกจุดนะฮะไม่มีตัวไหนที่ชำรุดนะครับสำหรับคันนี้ครับสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆฮะโครงสร้างหลักตัวน็อตตรงซอกประตูทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับสำหรับคันนี้ฮะโอเคนะฮะใครที่กังวลในเรื่องของจะโดนย้อมแมวขายบอกได้เลยว่า 59 ออโต้คาร์ของเราเนี่ยไม่มีแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อเลยครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายของ Honda City คันนี้นะฮะก็มีระบบไล่ฝ้ามาให้ครับพร้อมด้วยในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่3นะฮะนอกจากนั้นตัวนี้ยังสามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E85 ได้ด้วยนะครับตัวนี้อัตราสิ้นเปลืองของตัว Honda City อยู่แค่ 18 กิโลต่อลิตรเลยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ให้ความที่ประหยัดค่อนข้างเยอะฮะ ไฟท้ายเป็น LED นะฮะออกแบบมาได้ใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนครับแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วท้ายเป็นโครเมียมนะฮะรุ่นนี้ มาพร้อมกับโลโก้ Honda ให้ครับเป็นในส่วนของตัวโครเมียมให้ฮะด้านล่างครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะฮะแล้วก็ตัด กันชนท้ายเป็นสีดำมาให้นะฮะทำให้ด้านท้ายออกแบบมาดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระของเขาบ้างนะคะว่าเขาจะออกแบบมาได้กว้างขวางขนาดไหนฮะตัวนี้สามารถเปิดประตู ฝากระโปรงท้ายนะฮะจากกุญแจได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ มาดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของคันนี้นะครับบอกได้เลยว่ากว้างขวางแล้วก็ลึกมากๆเลยนะฮะสามารถเก็บของได้เยอะครับแล้วก็สะอาดครับไม่มีร่องไม่มีรอยในเรื่องของการชำรุดนะฮะคันนี้ใหม่มากครับ มาดู อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ แม่แรงครับแม่แรงล้ออะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นนะครับตัวนี้ดอกยางยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะสำหรับใครที่ได้ไปโชคดีมากเลยสำหรับคันนี้ครับ น็อตครับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับมานะครับสำหรับคันนี้ยังเดิมๆทุกจุดนะฮะ ให้ดูในส่วนของตัวน็อตทั้ง4ตัวเลยนะครับสัญลักษณ์ต่างๆจากโรงงานนะฮะยังอยู่ครบครับสำหรับตัว Honda City คันนี้ฮะ โอเคนะครับ ในเรื่องของตัวด้านท้ายของตัวรถครับ ค่อนข้างที่จะ perfect แล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ เดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูในส่วนของตัวห้องโดยสารครับ ว่าเขาจะให้ออปชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้างครับ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของตัว Honda City คันนี้กันนะครับสำหรับตัวภายในห้องโดยสารบอกได้เลยว่าขึ้นมาแล้วสภาพใหม่มากฮะสำหรับคันนี้สะอาดมากสำหรับตัวห้องโดยสารของเขาครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Push Start นะฮะสำหรับคันนี้ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับ ตัวนี้นะฮะ ห้องโดยสารคุมโทนมาให้เป็นสีดำนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะฮะสำหรับคันนี้ครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะฮะออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตครับ แล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยครับ เป็นแบบดึงกลับเองได้แบบผ่อนแรงนะฮะสำหรับรุ่นนี้ ด้านบนตัวสักหลาดนะครับ ตัวนี้ สภาพค่อนข้างที่จะ 100%เต็มครับสำหรับคันนี้ไม่มีร่องรอยของ รอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดหรือว่ารอยเปื้อนเลยนะคะสำหรับตัวสักหลาดด้านบนครับ อ่ะ มาดูเกียร์กันก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตไว้สำหรับเร่งแซงด้วยนะครับสำหรับตัว Honda City ครับ แผงคอนโซลด้านหน้านะคะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกมาให้นะฮะเป็นสีเทาเข้มออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามดูน่าใช้ครับ ส่วนในเรื่องของตัวหน้าจอวิทยุครับรองรับ FM AM นะฮะสำหรับคันนี้ครับรองรับในส่วนของตัว FM AM แล้วก็ USB AUX ได้พร้อมด้วยเชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธได้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ ระบบแอร์ของเขาให้มาเป็นมาตรฐานทั่วๆไปนะฮะมีตัวปรับอุณหภูมิให้ตัวปรับแรงลมให้พร้อมด้วยระบบไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังครับ ตัวนี้มีระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถมาให้ครับ แล้วก็ ด้านล่างครับมีปุ่มช่องต่อไฟ 12 โวลต์ให้ด้วย 1 ช่องนะฮะสำหรับคันนี้ที่วางแก้วน้ำมีให้ 2 ช่องตรงนี้นะครับ พวงมาลัยฮะพวงมาลัยก็ออกแบบมาเป็นแบบ multifunction นะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขาครับ แล้วก็ยังสามารถปรับระดับได้ด้วยนะฮะในตัวพวงมาลัยก็ได้4ทิศทางเลยนะครับ สูงต่ำเข้าออกได้นะฮะในส่วนของตัวพวงมาลัยเขาครับ พวงมาลัยแบบ multifunction มีปุ่มควบคุมในเรื่องเครื่องเสียงด้านซ้ายครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ กระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าให้ทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็จะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับครับ ตัวกระจกมองข้างนะฮะตัวนี้ใช้การปรับระดับองศาต่างๆ เป็นไฟฟ้าแล้วก็พร้อมด้วยพับไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะตัวนี้มีปุ่ม Eco Mode ให้ด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องความประหยัดนะ ระบบปัดน้ำฝนสามารถตั้งหน่วงความเร็วได้ฮะไฟหน้าให้มาเป็นแบบเปิดปิดธรรมดาทั่วๆไปนะคะเป็นมาตรฐานทั่วไปแอร์แบ็กให้มาเป็นคู่หน้านะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองหลังครับตัดลดแสงเองได้แบบ manual นะฮะเป็นอัตโนมือนะคะไม่ใช่อัตโนมัตินะคันนี้นะ อ่ะโอเคครับลำโพงเขาให้มาถึง 4 จุดเลยนะคะในส่วนของตัว Honda City คันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องของเขาสภาพจะเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมแล้วสภาพห้องโดยสาร confirm ให้ว่าได้ไปสภาพใหม่มากๆเลยสำหรับคันนี้พร้อมใช้งานทุกจุดไม่มีตัวไหนที่ชำรุดไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยครับ มาต่อกันที่ห้องเครื่องของตัว Honda City คันนี้นะคะสภาพห้องเครื่องใหม่มากครับไม่แพ้ในส่วนของตัวข้างในห้องโดยสารแล้วก็สภาพโดยรวมด้านนอกเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาเริ่มกันจากด้านบนครับคันนี้ สติกเกอร์มอกนะคะยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบสวยงามนะคะสภาพเรียบเนียนกริบนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยงัดรอยแกะนะคะสำหรับคันนี้ รอยเมสอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดิมๆมาจากโรงงานฮะแล้วก็ตัวบาร์โค้ดจากโรงงานนะครับก็ยังอยู่สมบูรณ์แบบมากฮะสำหรับคันนี้ เราไม่ได้ไปซื้อมาติดเองนะมันซื้อไม่ได้นะครับสำหรับคันนี้ค่ะแต่ว่าให้ดูว่าสภาพสมบูรณ์แบบมากครับเรียบเนียนฮะไม่มีรอยงัดรอยแกะนะครับในส่วนของตัวบาร์โค้ดฮะ โอเคครับน็อตฝากระโปรงฮะไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับมานะฮะส่วนหัวน็อตยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสีน็อตไม่ถลอกนะครับเหลี่ยมน็อตไม่ลบนะสำหรับคันนี้ สภาพห้องเครื่องยนต์ฮะไม่มีในเรื่องของน้ำมันเครื่องเยิ้มนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีครับแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตคานหน้าทุกอย่างนะฮะเหมือนเดิมทุกจุดครับสภาพโครงสร้างหลักมาจากโรงงานนะฮะสำหรับคันนี้ สวยงามมากครับในส่วนของตัว Honda City ฮะ โอเคครับ สภาพห้องเครื่องเบียร์ confirm ให้เลยว่าคันนี้ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้มาอย่างแน่นอนนะครับ 1,000,000%เลยสำหรับใครที่ตามหารถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้เข้ามาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเราไปต่อกันที่ราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับคันนี้เบียร์ย้ำให้อีกรอบหนึ่งว่ารถเป็นปี 2017 ครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 V Plus นะครับ Honda City ครับราคาถูกมากครับอยู่แค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคะออกรถโปรโมชั่นครับเริ่มต้นแค่ 59 บาทเท่านั้นเองครับและผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเองนะฮะรุ่นนี้ผ่อนประมาณ 7,000 บาทนะครับออกรถแค่ 59 บาทฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับค่าดำเนินการต่างๆเราไม่เก็บนะฮะแล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วยครับรวมไปถึงรับประกันให้ครับว่าไม่มีในเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้มาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์นะครับจองเข้ามากับเราเรายังมีฟรีคูปองน้ำมันเต็มถังให้กับลูกค้าด้วยครับลูกค้าต่างจังหวัดฮะเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ส่งมอบรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะสำหรับ 59 ออโต้คาร์ของเราครับ อย่าลืมนะฮะใครที่กำลังดูคลิปอยู่ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพร้อมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะฮะคุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เบียร์เอารถสวยๆรถดีๆเข้ามาให้ดูครับวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่แล้วก็ 59 ออโต้คาร์อีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ